มันเล่นยังไงวะเนี่ย
อืม
เอาไปดิ ไม่เป็นไม่รู้ รู้อย่างเดียวที่ว่า จากที่เคยดูมัน คือการ ให้เรา กูว่าไม่เล่นละเอามาแล้วมาแล้ว
อืม
คือการให้เราแบบว่าเหมือนนะไอ้เชี่ยอะไรวะที่คาวบอยเขาเล่นกันอะที่แม่งยัดกระสุนเข้าไปในปืนแล้วก็แบบ สุ่มยิงกันอะ ว่าใครจะโดนไม่โดนอะ
Russian roulette
เออเออเออใช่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  โอ้เอาวะ แล้วเราต้องทำไงอะเดินเหรอ เดี๋ยวกูต้องทำไงครับพี่
อืม
ฮะ อ๋อ เย้ทีบทีบ เอ้ย แล้วเราทำอะไรอะเซ็นสัญญาเหรอ
อืม
อีเซ็นสัญญาด้วย
อืม
ปั๊มชื่อ อ่ะ เราใส่ตัว R อยู่ไหนวะ อ่ะ Y อยู่ไหนวะหาไม่เจอ อ่ะ Enter มา Lady ว้าวว้าว Dealer 1 ใน 2กระสุนจริงหนึ่ง ปลอมอีกสอง อะไรปะเพื่อน เอาไม่ทันมันบอกว่าอะไรวะ
เออ ก็ใส่
กระสุน
แบบกระสุนที่แบบไม่ได้แบบ
อ๋อ
เจาะจงอะอะไรประมาณนั้น
อันนี้
Shooting yourself with a blank skip the dealer turn
อ๋อ
ถ้ายิงตัวเองด้วยกระสุนเปล่า
ถ้ายิงได้อ่า อ่า
หรือกระสุน blank กัน จะ
เราจะได้เล่นต่ออ๋อ
ข้าม จะข้าม the dealer turn ก็คือข้ามตาของ dealer
อ่า 1 ใน 3กูว่าไม่โดนหรอก
แบม
อ่ะเป็นไง เอาไงวะ50-50แหละอันนี้คือ50-50กูวัดเลย
อืม
ตายซะมึงอ่ะ โอ้
อืม
บ้าจ่าบ้าจ่า
เลย
เออมันไม่มีอยู่แล้ว โอ้โหอันนี้ยิงไงยิงไงก็โดนมาวะ
กระสุนจริง3
อืม
blank gun กระสุน blank 2
อ่ะใส่ มา กูใส่มึงก่อนเลย โอ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ชนะแล้วอะไรเด้งขึ้นมาเนี่ย อ๋อ อ่ะเราปิดนี่ก่อน
Stage 2 Let's make this a little more interesting ทำให้มันน่าสนใจขึ้นดีกว่า
นะ อ่ะหยิบ item
มี2 item ต่อคน
กุญแจแล้วก็แว่นขยาย สี่ชีวิต เขีย50 50
หนึ่งกระสุนหนึ่งหนึ่ง
เออ มา อันนี้อะไรอะ skip อ๋อ skip turn dealer ก็คือข้ามแม่งไปหนึ่งตาเลยใช่ไหม
เออ อืม
อันนี้เช็คกระสุน
Check the current round in the chamber
อ๋อ
ในรังเพลิงเอ้ยใน
เออในเนี่ยในปืนอ่ะอืม
เออ
อ่ะเราดูก่อนไป
เออ อะไรวะ
โอเค
เย็ดเข้
มึงโดนเลย
ยิงเลยดิรออะไร ในรังเพลิงคือ อ๋อใช้กระสุนในรังเพลิง
อะไรดูบุหรี่ โอ้ยชิวดูบุหรี่เพิ่มเลือดโอเค
เฮ้ยโอเค
เออมันไม่มีอยู่แล้วพี่ มัน 50 50อ่ะ
อืม
เราหยิบต่อ กระป๋องเบียร์ เฮ้ย
อืม
อะไรวะเนี่ยพระเจ้าพระเจ้าคือแพ้มึง เชี่ยมึงเล่นกับพระเจ้ามาแล้วเหรออ่ะ
ไม่รู้เลย กระสุนจริงกระสุน
สองแบ่งกันอีกสอง
แบง
50 50อันนี้เหมือนกัน เราจะข้ามมันก่อนไหม ล็อกแม่งเลยเหี้ย แล้วเราก็ยิงมัน โอ้โห
อ้าวอะไรวะเนี่ย <laughs>
50 50อ่ะ อ่ะแล้วมันก็จะโดนล็อกอีกหนึ่งโอเค เราก็จะ ยิงตัวเองดีป่าวะตอนเนี้ย อัตราความเป็นไปได้อะแม่งไม่น่าจะซ้อนกันสองลูกหรอกเว้ย
อืม
ใช่ไหมแม่งไม่น่าจะซ้อนกันสองลูกอ่ะ โอเค
<chuckles>
อ่ะแล้วเธอเนี้ย วัดไปเลย
<chuckles>
โอ้
นั่นไงกูว่าแล้ว <chuckles>
what the fuck
น่าจะลองเสี่ยงสักรอบหนึ่งยิงตัวเอง
ไม่รู้อ่ะโอ้ยเชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยตัดให้สั้นลงเพื่ออะไรวะ
อย่าบอกนะแรงขึ้น
อย่าบอกนะแรงขึ้นสอง
เออ
เหนื่อย
โอ้ my god
โอ้โฮ 2หน่วยจริง <laughs> 2 Life Point เย้
มันนำกูเลย เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามี
เดือดจัด
บุหรี่เรามีบุหรี่อยู่
เรามีน้ำอัดลม เราบุหรี่ไม่
ตอนนี้มันก็ ไอ้นี่แล้วป้าตอนนี้มันเหลือแต่กระสุนไอ้นี่แล้วเนาะอ๋อมันต้องเริ่มใหม่แล้วนี่หว่า
ไม่เริ่มใหม่แล้วดิหมดแล้ว
กูซัดเลยอันเนี้ย ไอ้กูซัดเลย เราเติมเลือดก่อนไหมเราเติมเลือดก่อนดีกว่าเนาะ โอเคเราเติมเลือดอีกวะได้อีกเหรอ
ไอ้กระป๋องน้ำอะไรวะ Lack the shotgun eject current shell
อ๋อ
อ๋อจะใช่กระสุนอ่อนหนึ่งนัด
เอากระสุนออก
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
โอเคไปก่อนเนาะ
อืม
เราซัดแม่งเลยปะ
เออลองดู
ไออันนี้มันเท่าไหร่อ่ะหก มัน
5นัด
มันห้านัดมีสามใช่ไหม
เอ๊ยเหลือ3 เหลือ3แล้ว เหลือ3แล้วหรือเปล่าวะหรือว่าไอ้กระสุนที่กองอยู่ข้างบนนั้นมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว มันเปลี่ยนมันเพิ่งมันจุใหม่ไป
งั้นก็5นัด ก็5นัด
สามนัดจริงใช่ไหม
มี 3ใช่
นี่ไงก่อนเลย
<laughs>
ก่อนเลย เอาล็อกกู
เฮ้ยเรียบร้อย
หายโอ้โหแล้วมันดึงไอ้นี่โอเค
แม่งดื่ม โอ้โฮกระสุนปลอมด้วย
ปลอมหนึ่ง โอ้โห เอาเคจริง
กระสุนจริง 1โอเคก็เหลืออย่างละ1
เหลือ 50-50 มัน50-50ละมึง
แล้วมันก็กิน
เฮ้ยแต่มันได้ยิงเราสองรอบนี่
Life Point ก็ใช่
โอ้ my god
เรียบร้อย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่เจ็บวะ เขาเรียกว่าอะไรอย่างน้อยก็นัดเดียววะ โอ้ย
อืม
ได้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  มา ถึงตากูแล้วนะ โอเค
แว่นขยาย
โอเค
เฮ้ย
แล้วก็ โอเค
อื้อฮือ
50-50อันนี้
อย่างละ3
เรา กูจับมึงก่อนเลยไป
อืม
แล้วกูก็เติมเลือด50-50นะ
อืม
เราเช็คไหม
ไว้ค่อยเช็กก็ได้มั้ง ยิงไปก่อน
ยิ้มกันหนึ่งทางเนาะ
เออ
ไปก่อน โอ้โหมึงก็ดวงดีเกิน <coughs> โอ้ยกู
ได้ทีหนึ่ง
ต้องเช็คว่ะรอบเนี้ย
<chuckles>
มันจะได้แบบว่าไอ้นี่ไง ถ้าเป็นกระสุนปลอมเราก็นั่นไงเราก็ยิงตัวเองซะ
ไหม โอ้โห
เราก็ยิงตัวเองซะ แบบนี้ โอเค
ต่อไปก็น่าจะกระสุนจริงแล้วแหละ
แล้วมันจะเหลืออีกหนึ่งใช่ไหม
อืม
เรา
ไม่อย่าซัดอย่าซัดเลยอย่าซัดเบียร์เลยกูว่า ยิงแม่งเลยดีกว่า
เราซัดแม่งเลยเฮียมันไม่น่าจะอยู่สามลูกติดอะเฮ้ย
<laughs>
กูตาย
โคตรดีโคตรดวงโคตรดี
สามนัดสุดท้ายเพื่อนกูตายไอ้เหี้ย ทำไมมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยวะ ใช่ไหม
อันนี้ล็อกผลจัด โอ้เรียบร้อยเหลือ life point หนึ่งอันอ๋อแล้วไม่มีที่เติมเลือดแล้ว
โอ้
แล้วยังเหลือสองนัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมเอ้ย
อ่า
ไม่เนี่ยเราก็เอาคืนมันสองนัดเลยเพราะเรามีกุญแจ
อ๋อใช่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  เราให้คืนมันสองนัดได้อ่าฮะ
อืม
ขอบุหรี่นะ อ๋อมันยังไม่ไอ้นี่ดีกว่ามันกระสุนมันยังไม่หมด
มันยังไม่หมดดิเหลือสองนัด
งั้นกูขอมึงหมดเลยแล้วกันมา
ก็ยิงไปเลยสองนัด
ไปซะ
แบม อืม
แล้วก็อีกนัดหนึ่ง
มันจะได้เหลือสอง
ใช่มันจะได้เหลือสองเราก็ไปลุ้นเอาตาหน้า ไปซะ
<chuckles>
มาดิ มาดิ โอเคแล้วก็ บุหรี่ได้ไหมบุหรี่บุหรี่ โอ้โห
เบียร์
โอ้โหโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูว่าเรา
แม่งขยะ
อุ้ย
โอ้โหห้านัด <laughs> กระสุนจริงห้านัดโอ้
โอ้มันได้บุหรี่
my god
เราเช็คไหม
บุหรี่สองอันด้วยนะ เช็คก็ดี
เช็คไปเถอะ เออ เช็คก่อน โอเคเรายิงตัวเอง
ยิงตัวเองแม่ง
โอเคนี่ไง แล้วเราก็ดึงกระสุนออกหนึ่งทีเพื่อความชัวร์เป็นไง
อืม
โอเคกระสุนจริง
โอ้ย
จากนั้นเราก็ยิงตัวเอง
เฮ้ย
อะเราดึงทิ้งอีกสักทีไหม
มันจะไม่50-50อะดิ <chuckles>
ไปเลยแต่เราก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
ก็ใช่ อย่างน้อยก็เอาแม่งก่อน
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มใหม่ก็ได้วะแม่งเอ้ยมันไม่ตานะมันซวยเกินไปเว้ยเราแบบ มันจะไปอยู่ข้างหน้าสามนัดเลยอ่ะเราแม่งซวยเกิน
อืม อื้อฮือเดี๋ยวนะ
โอ้โหมึงกลัวไม่ชนะหรือไง
มึงกลัวไหมมึงกลัวตายขนาดนั้น
เออ
โอ้ยตายตายตายเฮ้ย
อุ้ย เอ็งทำอย่างนั้นทำไมอะน้อง
เหลือเท่าไหร่แล้วก็น่าจะเหลือ50-50แล้วไหม
ใช่ปะใช่ดิ
น่าจะเหลือ 50-50อยู่
เราดึงออกเลยปะเพื่อเอาชีวิตรอด
เออดึงออกไปเลย
เนาะ
อืมเผื่อดีไม่ดีมันอาจจะแบบเป็นกระสุนปลอม
ใช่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 โอเคใช่นั่นแหละแล้วเรายิงมันจบ
นั่นเรียบร้อยไปยิงมัน <laughs>
<laughs>
ไอ้ควาย
ตีอะไรมึง มั่วนะมึงมั่วเหรอ
เสือก เสือกยิงตัวเอง เป็นกูกูยิงฝั่งตรงข้ามดีกว่าไอ้เหี้ย life point มึงก็เยอะ
อ่ะมันยังเหลือ อีกหนึ่งนัดเพื่อน
อ้าว
อ่ะ
กูนับผิดเหรอ
อ่ะ
เหี้ย
อ่ะอ่ะ
นับผิดนับผิด
ไม่เป็นไรไหม
You are lucky I left you with a charge.
อืม
Get up, Ryder. The night is young.
อ่ะไป ไอ้เหี้ยแม่งปลุกกูมาฆ่าอีกทีนึง อันนี้คือรอบนี้รอบจริงละตะกี้เราแบบ ไอเนี่ยเราเซิร์ฟ ไป อันนี้คือจริงละ กูกลับมาอีกรอบใช่ ฮะ
อ๋อเริ่ม stage 2ต่อเลย
อ๋อ เหมือนตะกี้แบบมันดูเชิงเราก่อนเปล่า
คืนนี้ยังอีกยาวไกล
อ่าโอเค50 50
โอ้โห 50-50เลยไอ้เหี้ย
โอเคมา
กดยิงแม่งเลยนัดแรก <chuckles> นัดแรกซัดแม่งเลยหยอก
ถ้าห้า ดูก่อนเปล่าเราดู
ดูเหอะดูเหอะมีแว่นขยายทั้งสอง
เออดู เออ มีให้สองทีโอเคยิงตัวเอง
อ่านั่นไงยิงตัวเองซะ
ขออนุญาตนะเป่ากระบาลตัวเองก่อนนะ อืม แล้วจากนั้น เป็นมึงละที่โดน
แล้วทำไมเราไม่มีได้มีดมั้งวะไอ้เหี้ย
นั่นดิ มันสุ่มไม่ได้อ่ะ นี่แล้วเป็นมึงที่โดนไง
น่าน่าน่า
โอเค
บุหรี่
โอเคหมด
แว่นขยายเออเอาวะ
ไม่ขยายก็ดี
โอ้โห <chuckles> แม่งน้ำกระป๋องเอ้ยเบียร์แม่งสามอันเลยเหรอฝั่งตรงข้าม
โอ้ย50 50ว่ะ เรา
50-50เช็คแม่ง
ดู อ่ะดูก่อนเรามี ใช้อันหนึง โอเคเรายิงตัวเองก่อนหนึ่งลูก
โอเค ยิงออก ยิงออกแล้วก็ยิงมัน ไหนๆก็วัดไปเลย เพราะมันจะไม่50-50แล้วมันจะเป็น
เออ มัน
70กับ30
คงไม่เป็นเหมือนเราเออมันคงไม่ซ้อมเหมือนรอบที่แล้วหรอกมั้ง
มันคงไม่ซ้อนขนาดนั้น <laughs> มันจอด
นี่ไงเรา
เออ <laughs>
<laughs> มันคงไม่ซ้อมเหมือนรอบที่แล้วหรอกแม่ง
คราวเนี้ยมึงไม่มี life point เว้ย
มันดึงออกว่ะเอ้ยมันเอาชัวร์เอาเออ
มึงไม่อ้าว ดึงออก เฮ้ยกระสุนจริง
อุ้ยแล้วมันเบิ้ลเลยว่ะแต่ไม่เป็นไร
มันเบิร์นเดอร์ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันไม่มี
เรามี life point เรามี
เออ
life point อยู่เรามีบวกอยู่ เรามีบุหรี่บุหรี่
แล้วก็ ตะกี้มันมีกี่นัดนะ ไม่ได้นับ
สี่นัดเนี่ย
หมดแล้วดิหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วว่าเหลือนัดท้าย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเคโอ้โหสูบ
เฮ้ยเอาวะ ขอบคุณครับ
โอ้โหปอดพังอะไหม
โอ้ยโอ้ยเฮียมีดเสียสองอันโอ้
โอ้
โกงเกิน
ทำไมเราไม่ได้บ้างวะ ถ้าเราได้เราตัดสิน
Life point
เลยนะ เช็คไหม มี
เช็คเถอะ
เช็คเลยก็ได้เอาปั๊บขออนุญาตเช็คโอเค
เรา เฮ้ยยิงแม่งเลย
ไป
ไม่มี life point เหรอไอ้สัส
รอบนี้แล้วมึงดูดไม่พักเลยนะ
ตายซะ อาหน้าเริ่มบึ้ง
เอ้ยมันดึงออกว่ะมันดึงกระสุนออกว่ะ
กระสุนจริงไหม
เฮ้ย
อะไรนะหมดแล้ว
มันเอาอีกลูกว่ะ โอเคกระสุนจริงออก
โกเซกระสุนจริงก็น่าจะเหลือประมาณ 2ลูก
แล้วรอบนี้ว่าไง ยังไงเอายิงตัวเองว่ะเฮ้ย เฮ้ย
น่าจะเหลือกระสุนจริงหมดแล้ว
แล้วมัน double
ที่เหลือน่าจะกระสุนจริงแล้ว
ใช่ใช่แล้วมัน double ใส่กูแต่ไม่เป็นไรกูไม่ตาย โอเคมา
Careful now ระวังนะระวังให้ดี
เออเออ มันกระสุนจริงหมดแล้วตอนเนี้ยแล้วมันโดนแค่นั้นแหละ
อ้าวหมดแล้วเนาะ นับผิดตลอดเลย
เออหมดอ่ะ หายละ
เฮ้ยนี่ไงเรามีนี่อยู่
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้ เราล็อกมันก่อนโอเค 50 50
เฮ้ยเรามีการันตีอยู่เรามีการันตีอยู่
การันตี
เรามีการันตีอยู่ นี่ไงเราก็ ดูก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนแล้วก็ค่อยไอ้นี่มัน
เออใช่ใช่ใช่ โอเคจริงโอ้ยชนะละจบ
โอเคยิงไปเลย
ไปซะ
<laughs> ยิงแม่งเลย
จบละ ไม่เหี้ยเรามึง ขออนุญาตเราคืนนะครับ
เชี่ย
ขออนุญาตเราคืนนะ
เอาว่ะโหมดยากสุดโหมดยากสุด
ต่อไปคือยากสุดเหรอ
น่าจะยากสุดแหละ ตลกขนาดนี้ Long last we arrive at the final showdown.
อ่า
No more อะไรวะ defibrillator อะไรวะ Now me and you we are dancing on the edge of life and death.
อ่า โอ้
เราจะร่วมเต้นกัน
เอาว่ะอันนี้คือแบบเอาจริงละ
อะไรวะน่า
อันนี้คือตายจริงใช่ไหมรอบนี้
คงงั้นละมั้ง
มา item อุ้ย
สี่ item ต่อหนึ่งราว
หนึ่งรอบ
โอ้มีดอ๋อโอเค
เราไม่มีมีดเลยเหรอ
เออโอ้โหมีดสองอัน เฮ้ยอะไรอะ You know the drill
อ่า
นะรู้กติกา
เออกูรู้แล้วกูเล่นกับมึงมาหลายตาละงั้นกูจับมึงก่อนเลย
เช็คก่อนแล้วค่อยจับ
เออเช็คก่อนก็ได้ เอาชัวร์ก่อน
เผื่อเราอาจจะไม่ต้องจับเฮ้ยไม่ต้องเออ
โอเคไม่ต้องจับเรายิงตัวเองก่อน
นี่เขาเรียกว่า
มันมีกี่ลูกนะไม่ได้ดู
This is a plan 3ลูก
สามลูก
1ลูกจริง 1ลูกจริงลูกปลอม2
เป็นลูกปลอมหนึ่ง ยังไงเราก็ยิงมันได้ปะ เราจับแม่งเราก็ยิงมัน
ก็ใช่
ก็แค่นั้นเอง แล้วมันเหลืออีกสองลูกไง
อืม
เราก็ยิงแม่งสองลูกไปเลย ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า
โดน
โอเคโดนเลยตั้งแต่นัดแรก
นี่ไง
นัดสองเราก็ยิงตัวเองไปก็ได้ปะ ลูกปลอมสองใช่ไหมถ้าจะ
ลูกปลอม2
โอเคโอเค
<laughs>
เออเอาใจ จำผิดในรั่วนะ
กุญแจมือกุญแจมือเอ้ย
โอ้ยมีด
เอ้ยนี่ไงมีมาจนได้โอเค
สวยมาแล้วว่ะ โอ้โห
อะไรวะน่ะ
ลูก
กี่ลูกก็อะ
ลูกจริงสี่ลูกจริงสี่อ่ะมันมีกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อแปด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 อย่างละสี่
อย่างละสี่
เรา จับก่อนไหม
เรา เออเออหรือว่าเราจะเอากระสุนออก
ดึงก่อนดึงเออเอากระสุนออกก่อนเอากระสุนออกก่อน
เออ จะได้เหลือจำนวนน้อยหน่อย ก็จะเหลือ7
โอเคลูกจริง
กระสุนโอ้โฮลูกจริงด้วย เออแล้วก็ เฉีย
กูว่าจับก่อนมา
แม่งเอ๊ย <chuckles> แม่งเอ๊ย <chuckles>
ถ้าลูกเนี้ย ลูกจริง โอเคลูกปลอมลูกหน้าไม่ต้องลูกจริงแล้วกูเบิ้ลเลย กูเบิ้ลเลยมา
เจอ
วัดใจกันไปเลย
ลูกซองกำนัน
มันคงไม่ติดกันหรอกมั้ง
อืม เหี้ยก็
โอเคครับกูโดน <laughs> ไม่
ชิบหายแล้
ชิบหายแล้ว
วแม่งเอาคืน3-4ดอกรัวแน่นอนชิบหายแล้วมันมี Very interesting โอ้น่าสนใจมากๆเลย
มึงไม่ต้องมาหลอกกูนี่ไงมันดึงออกไอ้นั่นเห็นปะ เห็นปะมัน
อืม
ไม่ต้องมาหลอก
แล้วก็ยิง
ยิงตัวเองเฮ้ย เฮ้ย หมดแล้วดิถ้างั้นอ่ะกูโดนดิ
แต่การ เออ ที่เหลือกระสุนจริงหมดเลย กระสุนจริงหมดเลยมึงจะเช็คเหี้ยอะไร
สนุกแล้วสิ
มึงจะเช็คทำไมกระสุนจริงหมดเลย กระสุนจริงหมดเลยมึงจะเช็คทำไม แบม
สองดอก แล้วกูก็โดนอีกสองเอาไม่ก็นั่นมันดูมันเล่นมีดดิ
ไม่ดิ ไม่นะ ชิบหายแล้ว
อ้าวยิงเลยเหรอเอ้าเฮ้ย เอ้า
อ้าว
มันหมดแล้วไม่ใช่หรอกระสุนนะกูยิงไปสองนัดไง
อะไรวะน่ะ เราชักก่อนหนึ่งนัดด้วย
มันไม่ได้นับไงมึงไม่นับกระสุนไง กูดูดก่อนเลยบิว
กระสุนจริง
ตอนนี้มันต้องเหลือมันต้องเหลือกี่
มันน่าจะต้องเหลือกระสุนจริงเปล่าวะไม่ใช่ดิ
ใช่มันต้องเหลือกระสุนจริงดิ
ไม่รู้ดิ เออไม่รู้เหมือนกัน
กูดูดแม่งให้หมดเลยแม่งช่างแม่ง ขออนุญาตฮิว แล้ว
เราวัดใจยิงแม่งเลยไอ้สัส
ไป โอเค
นี่ไง หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
โอเคหมดละ
คุณ
ขออนุญาตเลยนะ
โอ้ยมีด นี่
มา
โอ้ย
จับรัวๆมา
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอเค
โอ้ยสบายกูแล้วไอ้เหี้ย
60 20
เราก็จัดอย่างเดียวเลยเราก็ยิงแม่งอย่างเดียวเลย
เราก็จับแม่งก่อนเลยแล้วก็เราก็นัวแม่งเลย
เออนัวแม่งเลย เอานัดแรกกูว่ายังไม่ต้องใช้มีดก่อน
ยิงไปก่อนเนาะยิงไปธรรมดาก่อน
เออยิงไปก่อน เผื่ออาจจะเป็นกระสุนปลอมนั่นกูว่า
โอเค
แต่คราวเนี้ยใช้มีดแม่ง
เอ้ย
หรือว่ายังไงดี
ยิงมันยิงมันธรรมดาก่อนก็ได้
ยิงธรรมดาก่อน
เผื่อไม่รู้เหมือนกันเผื่อแม่งโอเค
นี่ไง
เผื่อมันดวงดีไง เก็ตไหมเผื่อแม่งแบบเหมือนรอบนั้นอะ แล้วขอแยก comeback โอเคอ่ะตามมึงเอ้ยมึงเอามาดูด อะไรอะ
Are you ready
เออพร้อมแล้ว
นายพร้อมหรือยัง
เออกูพร้อมแล้ว นี่โดนตัดไปซะชีพจรมึงอะ
อ๋อ อ๋อเราจะไม่รู้ว่า life point มันเหลือเท่าไหร่
อ้าวแล้วดูดได้เหรอ แล้ว อ้าวไม่ขึ้น
ไม่เราก็แค่ไม่รู้ไงว่า
อ๋อมันจะเหลือเท่าไหร่
ฝั่งนู้นมันจะเหลือ life point เท่าไหร่ตอนนี้ก็น่าจะเหลือ2
อ๋อ
2ไหมอะเป็น4ดิ อืม2 life point สุดท้ายก็200เจนต่างๆอ้าวเหี้ยอะไรของมันวะ
แต่ตอน เอ้า
What the fuck
เอ้าแล้วกูชนะเหรอ ใช่กูชนะ
อ้าว What the fuck with that
ใช่ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ
อ้าว
โอ้ไม่เท่าไหร่เชี่ย
ได้
เอ้าไม่เท่าไหร่นี่
วะ
เอ้าได้ตังค์เอ้า
อ๋อได้เงิน What the hell อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆก็จบก็จบดื้อๆเลย
เอ้าแล้วกลับบ้านเอ้า
นะ
ง่ายวะ
70,000ว่ะเย็ดเข้ได้70,000 Congratulations Rider Shot fire ยิงไป26เดินชักกระสุนออก50เตะประตู4ครั้ง Cigarette Smoke 5อัน 5 5 ซอง
เออ อะไรอ่ะดริงเบียร์
ดื่มเบียร์900ดื่มเบียร์ไป990มิลลิลิตรเหรอ
ก็คือ อ๋อเดี๋ยว <laughs> เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะนับทำไมวะ ไอ้เหี้ยคลิกประตูแม่งก็ยังเสือกนับอีกเนาะไอ้เหี้ยเตะประตูไป 4รอบ
ถีบประตูไปกี่ครั้ง
What the fuck
เฮ้ยแต่ เราน้อยอยู่นะ
อืม
อันนี้คือ
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว
แค่นี้เหรอ
แค่นี้สิ Double or Nothing Unlock เฮ้ย เอาว่ะปลดล็อกโหมดใหม่แน่เลย
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยใช่เหรอ
น่าจะปลดล็อกอะไรใหม่
อ่าเดี๋ยวเช็คดู มันไม่ได้ยากนี่หว่าเกมนี้เย้
ๆ Buckshot
แล้วต้องกดอะไรอ่ะกดสตาร์ทเหรออีกทีเหรอหมดใหม่เหรอ
roulette สตาร์ทเลยปะ ลองสตาร์ทดู
ใช่ไหม อ่ะลอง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 
เพิ่มเป็น2เท่าหรือไม่
เฮ้ย
อ่ะ เราต้องทำไง
อะไรอ่ะ painkiller
คอมอะไรคอน กินยา อะไรว่ามี impair your ability to drive ก็เหมือนกับว่า
ability
impair นี่ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร search ก่อน <chuckles>
เอ้า
บางคำไม่ค่อยคุ้น
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้สถิติสถิติ
impair อ๋อทำให้เสื่อม พิมพ์ impair ทำให้สมรรถภาพในการขับรถ <chuckles>
ดีขึ้น
เสื่อมลง
อ๋อเหรอเมาเมาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
โอ้งั้นก็งั้นก็อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ยังไงต่ออ่ะเดี๋ยวเราประมาณนี้ก่อน เผื่อ ไปต่อครับต่อไป
<chuckles>